สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นคลิปการเก็บ Solo Win ปืนที่ใช้ก็จะเป็น Fennec นะครับ กับ SCAR ห้าสิบหก นะครับ หรือ TAC ห้าสิบหก นะครับ สำหรับของแต่งที่ใช้นะครับ ก็จะมีตัว แซด แอล อาร์ สิบหกจุดห้า Edition Barrel นะครับ เพื่อเพิ่ม Damage Range Bullet Velocity ความแม่นยำในการ Hip Fire แล้วก็ Recoil Control นะครับ แต่ก็จะเสีย ยกไวนะครับ แล้วก็ Movement Speed ต่อไปครับ ใช้เป็น วี แอล เค Laser นะครับ เออเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว จะมีจูนนะครับ ก็จะจูนไปที่ Aim Down Sight Speed เลยนะครับ เพราะว่า Damage Range ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นกับปืนนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่ายิงระยะใกล้กลาง แต่ว่าก็เน้นใกล้มากกว่านะครับ ต่อไปครับ ใช้เป็นตัว Laser วี แอล เค นะครับ แอล แซด อาร์ เจ็ด เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มยกไวนะครับ Sprint to Fire Speed นะครับ แต่ก็เสียก็คือศัตรูจะเห็นเลเซอร์ขณะเรา Aim Down Sight นะครับ ต่อไปครับ จะใส่เป็น scope นะครับ Cronen Mini Pro นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใส่แต่ scope นี้นะ เพราะรู้สึกว่าเป้ามันค่อนข้าง clean แล้วก็สวยดีครับ แล้วก็จะใส่เป็นแม็กสี่สิบห้านะครับ เพราะว่าลั่นไวมากแป๊บเดียวหมด สี่สิบห้า ยังแทบไม่พอเลยครับ ต่อไปก็ใส่เป็น grip มือนะครับ เป็น Fennec rubber grip นะครับ ช่วยเรื่อง Aim Down Sight Speed แล้วก็ Sprint to Fire Speed นะครับ ต่อไปอีกปืนหนึ่งนะครับ ที่ผมจะจัดไว้เป็นอีกหนึ่งโหลดนะครับ ก็จะเป็นปืน SCAR นะครับ หรือ TAC ห้าหก ส่วนของแต่งนะครับ ก็จะมีตัวปลายปืนนะครับ เป็น Harbinger ดี สองสิบ ช่วยเก็บเสียง damage ระยะไกล Recoil Smooth นะครับ แล้วก็ Bullet Velocity นะครับ แต่จะเข้า scope ช้าลง แล้วก็เวลาเดินเล็งจะช้าลงนะครับ ตัวบาเรลจะใช้เป็น สิบเจ็ดจุดห้า Tundra Pro นะครับ ช่วยเรื่อง damage ระยะไกล แล้วก็ Bullet Velocity ก็จะแต่งเป็นปืนยิงไกลนะครับสำหรับปืนนี้ก็จะเน้น damage ระยะไกลหน่อย ก็จะเสียยกไวนะครับ แต่เดี๋ยวเราใส่ของแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมให้มันยกไวขึ้น ตัวกล้องนะครับจะใช้เป็น Cronen Mini Pro เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัว grip มือนะครับใช้เป็น Demo Clean Shot Grip นะครับ ช่วยเพิ่ม Aim Down Sight แล้วก็ แม็ก หกสิบ นะครับ แต่ว่าจะใช้เป็น สี่สิบ ก็ได้นะครับ จะใช้เป็น แม็ก สี่สิบ ก็ได้จะช่วยยกไวขึ้นสำหรับลงเล่นโซโล่นะสำหรับของแต่งที่ใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามดู gameplay กันเลย ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนนะครับสำหรับโซโล่มีช็อต scare ให้ตกใจหลายช็อตเลยครับ ไปรับชมกันเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เฮ้ย ต้อง <laughs> สองล่างเอาเปลี่ยนแล้ว คนมาผม โอ้ยยิงพลาดต่อแตก โอ้โอ้โหได้ปืน อ้อ ดูเพื่อน สวย เอาสองคิวในคุกแทน ไม่ยอม <laughs> อะไรเนี่ย
Bounty targets are up. Take them down.
ตันเอ๊ะสวย สวยขอตาม เอ้าประตูห้องน้ำ นี่ก่อนแล้วกัน อยู่ใต้เท้าผมอะ โอ้โหไม่มีทางเข้าวะตรงเนี้ย เฮ้ยโอ้โหหล่น มีรถมา
Contract failed. Time's expired.
ป้าอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ โอ้ย โอ้ เจอในตอนที่ถอดใจ หัวใจจะวาย
Gas is moving in. New safe zone located.
Enemy U A V overhead.
Hunt contract here.
Objective is to eliminate all bounty targets.
โอ้โห วิ่งออกไปนู่น หนีเถอะได้โปรด เจอแล้ว
Gas is moving.
เฮ้ย
Primary objective complete. All targets eliminated.
รู้มาก โดนสวย อยู่ไม่ใช้หรอครับ คอมโดนเนี่ย พอจะมีเงินละ
Loot here.
ซื้อปืน จริงเป็นเด็กกระบอกนี้ใช้ได้อยู่ เอ อาร์ อุ้ยไม่ โอ้โห ผมซื้อ อ๋อ กดสองที อ้อ ตังค์หมดเลย ชอบเป็นอย่างเงี้ย หาเงินอีกสักห้าร้อย ขออยู่หน่อยเถอะ ไม่รู้จุดมุ่งหมายว่ะ จะไปไหน เออ ได้แล้ว เก็บปืนเราไปขายเองนะ
Requesting recon flyover.
Copy that. U A V is on station.
ตรงขวาเนี่ยโล่งๆ เราบน ระเบิดเหมือนกัน
Be advised, U A V is exiting the A O.
โอ้โห ยิงไม่ตาย เออ ทุกคนเหยียบไม่ตายอีกแล้ว
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Friendly loadout drop on the way.
หาไม่เจออะ เอารถเอาด้วย
Moving here.
อ้าวมีคนลงมาเอารถเอาพอดีเลย ร้อย ใส่จะลาโลกแล้วแหละเองอะ <laughs> โหลดเอากระเด็น ข้ามหัวมัน โคตรเกลืออะไรวะ อยู่บนตึกเนี่ย โอ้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 
Black site is secure. Area secure.
เรียกพี่มาไอ้หนูนะ เก็บกระเป๋าสิโว้ย มีคนยิงมาไกลๆด้วย
Gas is inbound. Marking new safe zone.
เหมือนมีคนยิงสไนป์ใส่มัน <laughs>
Enemy U A V active.
เล่นเล่นโซโล่ระหว่างหัวใจวายกันนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
Hostile U A V in the area.
อุ้ยเชี่ยนี่ไงเรา ก็มาดิ บอกแล้วว่าระวังหัวใจวาย เฮ้ย
Enemy soldier incoming.
เฮ้ย เฮ้ย
Enemy U A V active. Enemy U A V overhead.
Cluster mine deployed.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
คนบินโดรนมา สวยแล้วฮะ ถอยก่อน พูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ผมหัวใจแทบวาย ฮ่า
Gas is moving.
ผมไม่อยากอยู่ฝั่งนี้เลย บอกเฮ้ยคน เฮ้ย อ๋อมันเห็นผม ออกสิเว้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ย ใช่มึงปะเนี่ย โอ้ข้างหลังเพียบเลย
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
เฮ้ย What the fuck
Ten remaining. Keep it up.
Hostile U A V in the area.
You're losing ground.
Requesting recon flyover.
Copy. U A V orbiting the A O. Recon is online.
เฮ้ยโคตรโล่งเลยตรงเนี้ย ไปขวาก่อนดีกว่ามั้งไปขวาอยู่ไหนวะ เห็นแล้ว คุณเอาไงกับมันนี่
Strike in the area.
เฮ้ยโดนแอร์ไต
U A V is being fuel.
บ้านหน้า
R T B at this time.
บ้านนี้กับบ้านหน้า
Gas is moving in. New safe zone located.
บ้านขวา
You got gas moving in.
อยู่นี้เหรอ <laughs> เห็นไหมขาตะเกียบโผล่มาเลย
You're in the top five. Bring home the win.
เฮ้ย มองไม่เห็นมัน
Gas is inbound. Marking new safe zone.
อุ๊ย โอ้โห ระเบิดไปวะ
Gas is inbound.
เฮ้ย โอ้ เกาะหมด เฮ้ย
Work is done.
สวย โดนวงตาย
All enemy squads eliminated.
อ้าว อ๋อ เย้ จี จี ครับ วินโซโล่มา